ครับผมสวัสดีครับนะตอนนี้อยู่ ทุ่งนานะครับเดี๋ยวถามเมืองผู้นะผู้ที่เพิ่นจุด หลังจากฉลองปีใหม่นะครับปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนี่ถ้าเมืองของไอ้ผู้ฝรั่งคนที่จุดนะเรียกจังหน้าที่นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ถาถาถามเมืองผู้อยู่นะครับ ในเวลา คนตอนนี้ยังเป็นวันที่สามสิบเอ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นวันที่หนึ่ง วันถึงเดี๋ยวก็ ถามเมืองผู้นะถามเมืองผู้ <laughs> มันพ่อใหญ่อยู่นะนะถ้าเมืองผู้เดี๋ยวถ้าเมืองนะพ่อใหญ่ก็มาเมืองกันนะครับเดี๋ยวถ้าเมืองนะอย่างน้อยตุ่มตุ่มตุ่มว่าสิเพิ่นว่าพัน
พันพันกว่านัดพันกว่านัด
พันกว่านัดพันกว่านัดมันสิต้นสำใดนะครับผมหลายนาทีเติมได้พันกว่านัดเดี๋ยวถ้าเมืองนะครับ
บ่ใช้เวลาสี่นาที
สี่นาทีบ่โอ้ ถ้าเมืองถ้าเมืองสี่นาทีนะพ่อใหญ่มาเดี๋ยวถ้าเมืองครับผม ไปรอติดตาม นี่ครับนี่บ้าน บ้านนาอีลาโกโก้นี่แหละครับมองนี่ที่ที่เพิ่นที่ จุดพลุตุ่มตุ่มขึ้นนี่แหละครับผม เดี๋ยวจะถามเมืองนะครับผมถามเมืองนะถ้าเงินสลองอะไรนี่นี่ยังนะครับตัวนี้เป็นพลุ ไฟที่คิดคิดว่า สุดยอดสุดนะครับคุณเห็นไฟไฟแมบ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 บ่ครับคุณ คุณไฟแมบแมบนะครับคุณละ นั่นแหละครับผมนะคนที่จุดอยู่มองหันนะครับตัวนี้นะ นะจุดอยู่มองหันนะครับเพราะว่า เพิ่นเป็นอันนี้กำลังขึ้นแตะพุ่นจุดแล้วครับทั้งพี่เพิ่นจุดครับผมนะ แล้วแต่เพิ่นที่จุดนะครับบ่เป็นนะเดี๋ยวถามเมืองนะครับถามเมืองนะครับ โอเคโอเคครับถามเมืองนะครับผม ถ้าเมืองผู้ที่ ผมว่าในประวัติศาสตร์เลยเดี๋ยวรอเมืองรอเมืองรอเมืองครับรอเมืองครับ อ้าวเขาดับไฟแล้วครับผมนะต่อไปนี้เป็นการดับไฟแล้วนะมองหันดับไฟแล้วครับมองแกงแล้วดับไฟแล้วต่อไปเขากับเมืองผู้แบบตุ้มตามตุ้มตามเลยครับนะว่าอันนี้เท่าไหร่ครับผม อ้าวเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายภาพผมไอ ในระบบไออันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเมืองก่อนรอเมืองก่อนนะ รอเมืองก่อนว่าเจ้าของถ่ายรูปในระยะ มือไม่นะในตรงเป๊ะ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 นะครับผม นี่แหละครับ ไฟหนึ่งพันดวง ไฟหนึ่งพันดวง นะทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนาโกโก้นะครับทุ่งนาโกโก้อ่าหุ่นถึงนะครับ โอ้นะครับสวยงามสวยงามสวยงามมาก โอ้ โอ้โอ้ โอ้สุดยอด โอ้ โอ้ เอาละเอาละเอาด้วย ได้ได้โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด ก็ อ่า ก็ หมดแล้วบ่ครับหมดแล้วบ่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด นะสุดยอดหลายสุดยอดหลาย นะสุดยอดหลายสุดยอดหลายเป็นบุญตา มาเมืองมาเมืองมาเมืองโอ้ แบบไต้แบบไต้ โอ้ มาสะเก็ดลงมาแล้วว่ะ ย่อยลงมาย่อยลงมาโอ้ยงามเฮียง เอาอีกเอาอีกเอาอีกหมดยัง หมดยังหมดยัง หมดยังหมดยัง เอาขึ้นอีก